เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน คนดีที่รักทุกท่าน รวมทั้ง ชาวบ้านญาติโยมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย คุณมนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการ วันนี้จริงๆแล้วมีเรื่องที่จะ มาแจ้งให้ทราบ สามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องเมื่อวาน ไหนใครไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายในหลวงบ้างยกมือ โอ้เยอะเหมือนกันเนี่ย อนุโมทนาด้วยเลย ถ้าได้ปัจจัยเห็นเมื่อกี้นี้เขารายงานว่าสามแสนเท่าไหร่อ่ะ เออ สามแสนกว่าบาทก็ มอบให้กับ มอบให้กับ คือให้กับโรงพยาบาลศิริราช คือ ให้ นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยวัตถุประสงค์ก็คือ ให้ทรงพระราชทานให้กับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อ เพื่อใช้ในการ รักษาผู้ป่วยอนาถา ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันมหิดลเห็นท่านรณรงค์ ออกเรี่ยไร หาสตังค์เพื่อสมทบทุนกองทุน มูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชเพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยอนาถา เมื่อวานลูกหลานถวายตังมาก็ รอบแรกได้แสนกว่า รอบที่สองก็ได้อีกแสนกว่า ก็รวมเป็นสามแสน ก็ นำขึ้นทูลเกล้าถวายเพื่อพระองค์จะได้ใช้ สำหรับตั้งเป็นกองทุนรักษาผู้ป่วยอนาถาสืบไปขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็ไปเจริญกันใหม่ สัปดาห์ที่สามของเดือนในวันเสาร์เวลาบ่ายโมง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยตรงเวลาหรอก เออ ยี่สิบตุลา ยี่สิบตุลาบ่ายสองโมงครึ่ง แล้วก็เมื่อวานได้แจ้งไว้แล้วว่า ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามไปทุกเดือน ไปไหม เออ ไปเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระองค์ทุกเดือนจนกว่าจะถึงเดือนแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็คือเดือนธันวาคม ก็ น่าจะไปได้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก เพราะว่า อยากให้พวกเราทุกคนได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวทิตา แล้วก็ทำให้ความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยมันแผ่กว้างไพศาลออกไปทั่ว ไม่ใช่ไปเฉพาะคนเดียวหรอก ชวนคนข้างบ้านเข้าไปด้วยก็ได้ รวมกลุ่มกันก็ได้ลงมาเป็นกลุ่มเป็นคันรถบัส เออไม่รู้ว่าจะจะใครจะเรียกก็เอาสักคนหนึ่งใครเป็นตัวแทนผู้นำในหมู่บ้านตนเรียกรถสักคันหนึ่ง ออกค่ารถกันคนละนิดคนละหน่อยต่างคนต่างออกอย่ามาเบิกกับกู ตรงตรงนั้น เพราะกูก็ต้องอาศัยเข้ามาเหมือนกัน <laughs> จริงๆหลวงปู่ก็อาศัยเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เลย ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเดือนหน้าหลวงปู่ว่าจะให้เขาเรียกรถบัสสักสองคันที่อยู่จอดไว้หน้าวัดนะ เอาชาวบ้านแถวกำแพงแสนนะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะดูอีกทีว่าจะทำ กับข้าวมาเลี้ยงหรือเปล่าทำข้าวกล่องมา เดี๋ยวดูก่อน คิดเมื่อวานนี้คิดตอนนั่งสวดมนต์จบแล้วก็มานึกเออคนเฒ่าคนแก่ลูกเด็กเล็กแดงดีด้วยมาคือนึกถึงโยมไง เมื่อวานนึกถึงย่าว่ารับปากแกไว้ว่าเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้แก แล้วแกก็นั่งเหงารอยันทุ่มกว่า เออก็คิดว่าไปทำคงไม่ทันละเดี๋ยวคนแก่เป็นลมก็เลยบอกไอ้แสบมึงแวะซื้อเกี๊ยวตรงนี้แล้ววะ เออแกก็อยู่จนทุ่มกว่านะไม่ยอมกินข้าวนั่งรอ ก็เลยมานึกว่าเออแล้วผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขามาสวดมนต์ทำยังไงก็ว่าบอกแกแกไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำกับข้าวให้นึกว่าจะเลิกหัวค่ำเลิกไม่เย็นนักแต่เมื่อวานนี้ฝนมันตกรถมันติดอะตามสูตรอะ ฝนตกรถติดฝนตกฝนตกธรรมดา น้ำท่วมครึ่งล้อ น้ำท่วมเลยครึ่งล้อก็ปีที่แล้วเอาอยู่ปีนี้ก็เอาอีก ก็มันก็เป็นพันเนี่ย ตกนิดหน่อยก็น้ำท่วมไปครึ่งล้อละ ก็ คิดว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเดือนหน้าจะมีกำลังวังชามีสติปัญญาจะทำอาหารมาเลี้ยงหรือเปล่า แต่จะอยากให้ทุกคนได้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มกายสบายใจไปพร้อมเสร็จเดี๋ยวดูอีกทีลูก มีกำลังก็จะทำแต่นึกเอาไว้แล้วล่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง กลับจากเหนือมาใหม่ๆขออนุญาตนะจ๊ะนั่งหลับไปก่อนนะ กลับจากเหนือมาใหม่ๆก็ลุกขึ้นก็บิณฑบาตบิณฑบาตก็ ก็บิณเสร็จแล้วล่ะแล้วก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ลูกพระเขาก็เอาน้ำมาล้างเท้า ก็มีคนมาช้าเขาก็เอาของมาถวาย ไอ้ของที่เอามาถวายเขาเตรียมมาใส่บาตรพระเนี่ยพระก็กลับหมดแล้วก็เลยเอามาเทเอามารวมเหมาให้หลวงปู่ก็มี ของเยอะแยะเราก็เลยบอกเอารับไว้แล้วเดี๋ยวไปถวายพระ เราก็มีกาแฟกระป๋องมีอะไรต่ออะไร ไอ้เด็กมันก็เลยไปถวายพระพระที่ที่ล้างเท้าหลวงปู่เขาก็ แหมเนี่ยเป็นของหายากมากเลยในวัดเนี่ย ถามอะไรกาแฟ กาแฟเนี่ยเป็นของหายากมากในวัดเนี่ย เออคนทั้งคลังก็ยังไม่เจอนี่แหมมาเจอเนี่ยเป็นของหายากถามว่าทำไม ผม ติดกาแฟฉันกาแฟ รับพระใหม่ เราก็เลยบอกว่าเป็นพระเป็นเณรเนี่ยมันไม่ควรจะต้องติดอะไร ถ้าเป็นพระเป็นเณรติดอะไรนี่มันไม่ควรจะต้องเป็นพระเป็นเณรไอ้ที่เรามาบวชเนี่ยเพราะไม่ต้องการติดในอะไร พระติดยาติดกาแฟติดชาติดกัญชา ติดบุหรี่ติดหวยติดยาติดหมากติด อะไรสารพัดติดเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นพระ เออหลวงปู่เนี่ยถามว่าฉันชาไหมฉัน แต่ถามว่าติดไหม ก็ไม่ได้ติด มีให้ฉันกูก็ฉันไม่มีให้ฉันกูก็ไม่ขวนขวายที่จะหาฉัน ใครให้มาบางทีก็เอออย่างเมื่อ วานซืนนี้ไปเหนือเขาไอ้พวกแอร์โฮสเตสมันซื้อชามาถวายตั้ง สามสี่ห่อเราก็นึกในใจอ่ะ กูได้ยาเข้าคลังละ ก็คือเขาถวายชามาเราก็เอามาทำยาเพราะยาบางตัวมันต้องเข้าใบชา แต่ไอ้ที่จะเอามานั่งเสียเวลาชงดื่มฉัน เอ่อมีอารมณ์สุนทรียภาพนั่งจิบชามองบรรยากาศ คงไม่มีปัญญามันไม่มีเวลาถึงขั้นนั้นดังนั้นก็เลยพยายามทำตัวไม่ให้ติดอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่พยายามจะติดอะไรก็เพราะว่า ตัวอย่างเช่นคนก็ซื้อไอ้น้ำ น้ำแร่ที่มันอัดแก๊สอะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันแพงมากอะขวดหนึ่งตั้งเป็นหลายร้อยบาท แล้ว
ฟิจิควร
เออเราฉันแล้วมันก็รู้สึกท้องมันโล่งไงมันขับลม แต่ฉันไปฉันไปเราก็เอ๊ะนี่มึงซื้อมาบ่อยนี่มันขวดเท่าไหร่วะเขาบอกว่า ขวดหนึ่งตั้งครึ่งพันน่ะ บอกโอ้โหกูซื้อน้ำได้ตั้งกินได้ตั้งหลายวันไม่เอาไม่เอา เอาคืนไปเอาคืนไปซื้อมาแล้วเอาซื้อมาแล้วกูกินหมดแล้วมึงไม่ต้องซื้อมาใหม่ สาเหตุที่ ที่ไม่กล้าจะติดอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้แค่ครึ่งเดือนเนี่ยปาเข้าไปเจ็ดล้านนะ ค่าใช้จ่ายนะเมื่อวานวันที่เท่าไหร่
สิบห้า
เออนั่นแหละเจ็ดล้านแล้วถ้าเราขืนมาติดนู่นติดนี่แล้วจะมีปัญญาเอาอะไรไปซื้อแล้วใครจะมาเลี้ยงเรานั่นทำตัวให้ติดให้น้อยที่สุดนั่นดี ไอ้คนที่มันยังติดอยู่แสดงมันไม่เป็นภาระมันไม่มีภาระไม่คิดจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระมันเลยมีปัญญาไปติดนู่นติดนี่ หลวงปู่เนี่ยจะเป็นคนที่ เวลาจะกินอะไรจะทำอะไรนี่ต้องนึกถึงความ สะเทือนกระทบคนรอบข้าง ฉะนั้นพระเณรทั้งหลายเนี่ยจำไว้เลยว่า ถ้าเป็นพระเป็นเณรดีๆในพระธรรมวินัยนี้เนี่ยเขาไม่ติดอะไร ถ้ายังติดอะไรอยู่เนี่ยมันไม่ใช่พระเณรแล้วมันคือลูกชาวบ้านมาบวช แล้วเราก็ติดนู่นติดนี่เลอะเทอะไปนะมันอัปรีละ มันไม่ใช่คนดีไม่ใช่ของดีไม่ใช่นักบวชดีไม่ใช่พระดีให้จำไว้อย่างนี้กันแล้วกัน เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะติดนู่นติดนี่ติดยาติด เครื่องดื่มบำรุงกำลังติดชาติดกาแฟติดบุหรี่ติดหมากติดอะไรต่ออะไรสารพัดติดเนี่ย เป็นพระนี่มันต้องไม่ติดเนี่ย นักบวชนี่ถ้ามันติดแล้วมันจะต่างอะไรจากชาวบ้าน บวชเข้ามาแล้วมันต้องละวางปล่อยเว้นเนี่ยมันไม่ใช่บวชเข้ามาเพื่อจะมาเสพติดนี่เป็นต้น นี่ก็สิ่งที่อยากพูดให้ฟังเผื่อรายการนี้มันจะเข้าไปถึงโสตประสาทแก้วหูของท่านพระเดชพระคุณทั้งหลายที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาอาจจะไม่โดนใจหรือไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้ในสุบินนิมิตเมื่อครั้งพระองค์ทรง สำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ประกาศสัจธรรมนะทรงสุบินนิมิตว่า มีหมู่หนอนหัวดำหัวขาวเดินออกมาจากหลุมมูดคูดและกองขี้ที่กองเป็นภูเขาเหล่ากาและท่านก็ทรงตื่นจาก ความฝันคือตื่นจากบรรทมแล้วก็ทรง แก้ความฝันว่าไอ้กองภูเขาเหล่ากาที่มูดคูดและขี้เนี่ย มันคือลาภสักการะมันคือโลกธรรม แล้วหมู่หนอนที่ออกมาจากหลุมขี้มูดคูดแล้วขี้ที่กองเป็นภูเขาเหล่ากาคือออกจากลาภสักการะแล้วมาไต่ชามชายจีวรพระองค์เนี่ยก็คือผู้ที่ไม่ ไม่หลงไม่ยึดติดอยู่ในมูดคูดหรือลาภยศศักดิ์ศรี สุขทุกข์ชื่อเสียง ความชอบความชังความยอมรับปฏิเสธ ก็คือผู้ต้องไม่เสพติดในอะไรไม่ทำอะไรให้เป็นอารมณ์และไม่มีอารมณ์ในอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้น นั่นคือหลวงปู่เขียนบทสโลกไว้เมื่อ ร่วมสามสิบกว่าปีที่แล้ว งั้นคุณพระที่ดีคุณเณรที่ดีก็ต้องเข้าใจว่าเราต้องไม่เสพติดอะไร นั่นคือสิ่งที่อยากอยากพูดให้เข้าใจ คุณพระทั้งหลายมาฟังตอนนี้มันอยู่ในช่วงเข้าพรรษา ได้เห็น เรารู้สึกว่าจะเป็นผู้เสพติดในอะไรอะไรก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นพระที่ดีไม่ได้เป็นนักบวชที่ดีไม่ได้เป็นสักยะวงศ์ที่ดีไม่ได้เป็นสมณะผู้ประเสริฐยังไม่ได้ ถ้าเข้าใจความหมายนี้ก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไร อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดก็คือในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาจะพูดถึงเรื่องภาวนา ภาวนาก็คือการทำให้เจริญ เจริญใจ เจริญกาย เจริญวาจา เจริญวิญญาณ ภาวนานี่มันพระพุทธศาสนาท่านจัดเอาไว้ หลากหลายมากนะ แต่รวมไว้ใน ในคัมภีร์การศึกษาของพระพุทธศาสนาหรือนักธรรมก็ แยกแยะเอาไว้ถึงสามอย่าง เมื่อสัปดาห์แรกๆก็ได้พูดถึงภาวนาโดยการสาธยายมนต์ คนโบราณเขาจะชอบให้เราภาวนาโดย โดยอ้างเหตุ อ้างเหตุบ้าง อ้างความต้องการบ้าง อ้างความกลัวบ้าง อ้างความ ความนิยมของสังคมในยุคนั้นๆบ้าง เช่น ถ้าภาวนามนต์บทนี้แล้วก็จะทำให้ ทำให้อยู่ยงคงกระพัน ทำให้รุ่งเรืองเจริญ ภาวนามนต์บทนี้แล้วจะทำให้เราเป็นบุคคลที่ ค้าขายดี เป็นที่รักของมนุษย์ มีเสน่ห์ ภาวนาบนมนต์บทนี้แล้วเป็นหัวใจมหาเสน่ห์ หัวใจเศรษฐี หัวใจพระศรีวลี หัวใจพระมหากัจจายนะอะไรก็ว่าไป แต่สรุปรวมๆก็คือเพื่อจะผูกใจเราให้อยู่ในกุศล ไม่ได้ให้ไปข้องแวะอยู่กับอกุศล คือราคะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปาทาน อย่างนี้เขาเรียกว่าบริกรรมภาวนา หรือภาวนาในบริกรรม มีเครื่องบริกรรม มีอะไร เขาเรียกว่ามีบทท่องจำ บทท่องเป็นเครื่องบริกรรมหรือเรื่องภาวนา เรียกว่าบริกรรมภาวนา ภาวนาอีกระดับหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าภาวนาระดับตื้นๆนะ ระดับชาวบ้านชาวบ้านนะนะ ถ้าจะพัฒนาภาวนาในระดับบริกรรมให้มันสูงขึ้นก็มี มีการมองเห็นภาพละ อันนี้ก็เรียกว่ามีนิมิตปรากฏในภาวนากรรมนั้นๆแหละ เรียกว่ามี การเพ่งกสิณบ้าง มีการเจริญสมถะทำให้จิตนี้สงบระงับ เช่นอาจจะรู้อนาดูอานาปานสติก็ได้ หรือไม่ก็เห็นปฐวีกสิณเป็นใหญ่ เห็นเตโชกสิณเป็นใหญ่ เห็นวายโยกสิณ เห็นอาโปกสิณ หรือพิจารณาอะไรที่มันทำให้จิตนี้สงบระงับจนได้องค์สมาธิเบื้องต้น เรียกว่าอุปจารภาวนา